ม
ตัวใหญ่บ่
ดี
เอาเหยียบเอาเหยียบเอา
ที่ใด
เออ
ปลาปลารถไหมพี่น้อง
ตัวใหญ่เนาะ
นั่นแหละของมึงก็สั่งให้เลยนะ
ตัวไม่โต
ปลามาสิละปลาลงนู้นมาสิ
ปลารถ
กูก็เฮ็ดคือถูอยู่กูหบ่เห็น
โพดโพปลารถ
ไปดีกว่า
อุ้ยบาทสอง
อ่านเอาไหม
ปลาหยัง
ปลารถ
โอ้
นำเอาโคตรทยาย เอาตัวเดียวก็พอนะ
ก็แม่บางอย่าง
เก่งมา
ผสมเพิ่นดำเนาะ ผสมเพิ่นเนาะเพิ่นดำ มันสิกินเก่ง อุ้ย
ไหนเอามาโซดู
มาสู้จังได้ปลาสิไปนี่เนาะยายเนาะ
ขาวสองตัว
ไปหยัง
ปลาดุกหวายาย
แน่แน่
ใหญ่อยู่จ้า
เขาจะขึ้นแล้วคนส่วนหลาย
ดี ปลาสอนเด้อมือนี่ ดูดิตัวใหญ่
อืม บักใหญ่เลย
ใส่ของเจียวๆก่อนเด้อ
<laughs> ใส่ดีๆเดี๋ยวมันเต้นออก
มันกระโดดเด้
เห็นเห็นเนี่ย ไปเยี่ยมมากกับมี
สวัสดีจ้าสวัสดีกับพี่น้องทุกคนด้วยจ้ะ
มีคนเหยียบ
สวัสดีกับสาวต้องอีสานบ้านนาจ้า พามาอีกแล้วจ้ามือนี่
มันเล็กแล้วมันเห็น
มาม่วนๆนำกันเด้อ สาวต๊อกไอเอาเหน้อยสาวต๊อกมานะสาวต๊อกกัดดังให้เพื่อนสอนให้ยายๆไปให้ยายๆป้าๆเพื่อนสอนจ้า รุ่นน้ำสาวต๊อกเด้อว่าสิได้หลายได้หน่อยทำใด
อืม
ผู้โคงเฮา
เป็นโผ
รุ่นกันหลายคู่หลายคนม่วนจ้ะมือนี้ มาแล้วหนึ่งโต เจน้องน้ำเลิกได้ค่ะลูกมั้งค่ะ
ผมเฮ็ดจะมิดจักแน่
โอ้น้ำเลิก บอกมีหยัง มีแตะหอย
เห็นจักโต ไปทางใดมัดเดี๋ยว รถก็บ่เห็นอีแดงเลย
ดีดีเนาะยายเนาะ
อืม
ไม่ไหนให้เบิ่งดิ เอายังเนี่ย
ตัวเดียว
เอายัง
เอา
เอา
เออ
เล็ดย้าย เล็ดเป็นของไม่ย้ายก็เล็ดนะ
น้ำมันเลิกเฮ้ยเนาะยายเนาะ
อืม
น้ำมันลึก
เป็นที่ก็เล็ดนะ
ทันมันซ้ำบ่
ท่านจ้า
ปลาหาจีปุ๊กปุ๊กปุ๊กคือเนาะ
ก็อยากเข้าหน้าหลายใช่ไหม
มันเป็นการตายเนาะ
อยากให้
ไปยังไง
มันใหญ่เนี่ย
ไปลูก
มาเนี่ย
เอาลูกไปที่
คือว่าจะปลาอยู่ในนี้เดี๋ยวนี้
มดลายขี้เหนียวไปตรงนึง โอ้โหโอ้โห
เฮ้เกือบบ่ถิ่มโอ้
กิน โอ้โห
ถึงไม่ย้ายไม่อย่างอัน เจ๊ เจ๊ มีตอระเข้อาหาร อาหารเบ็ดอันนั้นนะ เบ็ดฝรั่งอะนะ ตอระเข้ ไม่อย่างยายกินเจ้าบ่ยึดก่อน
อืม ต้มหู
ยึดเขาบอกเฮงนี่คนละว่าป่าบุดตีนเฉย
ตายฉันฉัน
ห่างเป็นคนหลานน้อยกูมาเนี่ย
ของใหญ่ ของใหญ่แน่น
แท้ โคตรทยาย เอาตัวเดียวก็พอนะ
ตัวแม่ว่าใหญ่
เสียงมาที่ไหน
เหยี่ยมเอารถน้ำยายค่ะ
เหยียบมาเลยกระบอกฟันค่ะ
เอาไม่มียาย
มีฟองมีฟอง
โอ้
ประกาศ
แม่พวกใหญ่
เหยียบมาออก เออ
แน่นตามเขาถุงยายนะพวก เฮ็ดบ่เป็นกับบ่ได้ได้ปลารถก็ได้
อืม
เนาะยายเนาะ
อืม
จะแม่นว่าสิได้มันง่ายๆนะ
เอออาจจะได้ไปสาวสามสิบตัวได้จักตัวหวะชนะดีเลย
เออของคือกันหั่นแหละ เป็นเหมือนนะปลารถน่ะ
ไปประกันน้อยสี่สี่ตัวปลาดุกสอง ห้ากระตัวเท่าอีกก้อย ปลาขาวได้แต่จะ
มันดีดเลยได้ มันว่าไงเลย
กำนึง
ไปที่คนเล็กอืม
อืม
เหยียบไปใช่ไหม
เป็นดอนเลยบ่
ขึ้น
ปลารถอยู่ในเนาะยายเนาะ
อืม ถ้าคุณไม่คิด
เออดินแก่น เป็นดินแก่นดินบักหินมันบ่มีดินอันนี้ดินเหนียว
โอ้ยเหยียบป่าไปครับ อืมอืมโอ้ไปแล้วเอา
โอ้ยแม่
ไหนไปดีได้ตัวนี้
โอ้โห มามามา
มา
ใหญ่บ่
บนทางอะไร
น้อยนะ
มาเอา
น้อย
เอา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 เกี่ยวไม่ได้
เหยียบปลา โอ้
เราจะปลาเหมือนกันนะจ๊ะ
เอาเลยแม่กินทอดปลา
นาย เกี่ยวไม่ได้ดีกว่าไม่ได้
อุ้ยบาทสอง
นั่นเอาไหม
ปลาหยัง
ปลารส
โอ้
นำเอา ยายสมพงษ์มาบ่
มันจะขึ้นหันหันโดน แป๊บที่ได้แล้วแม่เลยไป
ผักสองคนนะแน่นอนเอาทีเดียวก็พอนะตัวเดียวพอนะ
ภาคสอง
เอาสองเอาสามแท้
ปันปันปันกันคนละโตสองโต
ใช่
ตัวเดียวก็เอาน่ะ ทับสองทับสามเลย
อ๋อ
สิบบาท สิบบาทก็ไม่ได้ตัวหนึ่งเนี่ย ปั่นมาโซ่ก็เหรียญ
ข้าได้เห็นหนึ่ง
ฮะ จะพ่อกับปลาดุกตัวตัวเนี่ย มันเหยียบไปถูกทางมัน
อืม
ทางได้ทาง
ได้แต่ออนซอนเนาะ
เหยียบมาถึงถึงตรงตีนมันเลย
เราเหยียบไปทางอยู่ใช้ทาง
ว่า
มันจะไปบุ่ง
เหยียบไปถึงอันนั้นมันเนาะ
เดี๋ยวไปรับปลาที่ชั่ว
มันอยู่ในหอยตีนเนาะ
จะได้เทียบ
แม่นอยู่เนาะ
มันอยู่หอยตีน
บอกเอาของ
มันของ
ของก็มองมีงากัน
เออ
จุดประคอเฮ็ดเอาปีซีก็ได้
เฮ็ดเอาเบอร์ตีไปปลามันก็ไปหมด
อืม บอก
บอกของมา
กดลงลึกนะ คือว่า แต่จะได้ลงไปหมดเลยเนาะยาย
มาได้ลึกเด้อมันจะ
อืม
มาเลย
ไป
มา
ลูกเอ้ยออกเขอเลย
เลย ก็มาถึงเฮาคือ
มันหมานเลยลูกเอ้ย
เข้าเข้าเลย มันเข้าไม่เข้า
จ้าตัวงอจ้า
ออนซอนบอก
เชื่อขนาดเหยียบก็เลย
มันไม่ห้องเลย
เหยียบไปถูกทางเลย
เขาเหยียบมันเตะ
อืม
โดน
อืม มันเคยเหยียบตรงกลางเลย
เอาลูกตัวใหญ่
พุดไปพุดมาอยู่
โอ้ บ้าสบมาหาจะรอดอยู่วะ
<laughs>
ฮ่าฮ่า สบมาหาข่อยสิวะ
แม่ยาย
ยายยาย
หาข่อยสิเด้อ
ยาย
ปลาเด้อมาเด้อปลาเด้อ
อืม
ปลามาที่ละปลาทางนู้นมาที่คน
ปลารส
กูก็เฮ็ดคือถูอยู่กูหบ่เห็น
โพดโพปลารส
คนเล็กคนเล็กก็ได้ ตัวนี้อีแม่อีพ่ออีปลารถอีพ่อตัวนี้
ตัวเดียวนี่คุ้มเลยเนาะ
มาพี่เด้อไหลมาเทมาพี่เด้อปูปลาเอ้ยปลาน้อย
อืม
ปลารส โอ้ใส่ของพิษจังเนาะ
มาหายายรอดเด้อปลาเอ้ย คุณน่ะคุณนากับปลาดิไปเลย
นี่ใส่ของหมานหมานหมาน
เต้นขึ้นเลยเนาะปลาใหญ่เนาะ
โอ้มันดีดเลยได้ยาย
เออ โอ้
รถ
เออ
ป้ามาค่ะยาย
ปลา
ห่วยเอาจักเจือแม่
เอาปลาก่อนเอาปลาก่อนเห็นไหม
ปลาเขาเยอะเอาบ่เป็นบาทที่นี่
ไม่จักทางเอาบัดนี้
นี่ไงบัดทางเข้า
จกที่ต้มจกที่ต้มยายลือเราอันนั้น
เราเอาเข้าทางไหนเนาะ
เอาขึ้นนะแม่ยาย
เอาไม้ตัวให้มันเมื่อกี้
ไม่ละมือเจหาเจ
เอาไม้มามือมาให้ค่ะ
ยายกำลังนี่ปลาก้อนปลาดุกเลย
มาซัก
ที่แกยากเถอะ
ก็น้ำนี่นะมันเอาทางไหน
ไปบ่ได้
จีกเอารถมาป้าจีกเอารถ
ไป
จีกเอารถ
มันก็ซักบ่เห็นหยังเลย
ลงเออ
ไปได้ยังไปเลยเรื่องไป
เลื่อนจะเลื่อนเลย
เรื่องคนคน
ถึงจักตู
กูเห็นแต่หอยไว้ดินกูบ่เห็นมันแล้ว
ได้แล้วบอก
ยังไม่เห็นบอลออกเลย
อืม
เอาไว้เห็นเนาะให้ปลาเข้า
มันเลยนะมันที่ใดอยู่ทางเข้า
ว่าคือไปเอากระมองมันว่าแรงมันอื่นให้ไปเอาบ่ให้ครอบบ่ให้ฮึกงาน
นั่นผู้บอกผู้ใหญ่ผู้บอกยาย
อืม ให้ใกล้โหหัน
บางอย่าง
หาซ้อมซ้อมซ้อม
อ๋อตัวไม่แห่รถแม่มันเลย
อ๋อสวย อ่าได้ไปคู่แล้วเออเบอร์
เขาเยี่ยมว่าเต็ม ได้คู่แล้วได้คู่แล้ว
ว่าโทษ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โห เนาะ
ยอด
ตัวใหญ่
มันได้อีนี่ก็ได้ฮะ
อ่านตัวใหญ่บ่
อืม
อืม
ด
ที่เขาบ่เห็น
ี
เอาเหยียบเอาเหยียบเอา
ข้าวโตง่ายที่
ที่ใด
เออ
โอ้
ปลาปลารถไหมพี่น้อง
ก็ลงรถได้ก็จะได้แล้ว
ตัวบ่ใหญ่เนาะ
นั่นแหละของนึงก็ทำให้เลยนะ
ตัวไปโต
โอ้
ปลา
ปลาปลารถ
ยายก็ได้คือกันโห
โทษอืมอืม
เอาแม่เอาแม่
ได้จักสองตัวได้ตัวใหญ่
คุ้ม
เอาได้ไหมยายเขาเยี่ยม ย่านมาได้ก็เพราะมันนั่น
อืม
นั่นคือคือบ่เห็นทุกคน
เขาขับรถเขางัดขึ้นเลย
ไปดูไปบอก
เยี่ยมเลยยายงัดขึ้นเลยเขาก็เลย เขาก็ย่านมาได้เพราะปานนั่น
ไปมาตั้งแต่อัปลึก มาตั้งแต่อัปลึกถึงรถเลย ถึงถึงแล้วเอาไปทิ้งเสย หอกมันบุญแล้วมันไปทิ้ง
ที่โลกมองคักปานเหรอ
คักบอกคักแล้วเนาะยายเนาะลงทุนขนาดนี้หนีแต่ยาย ถึงกระสองร้อย
เดี๋ยวรอดมันเอาของมา
ของกระร้อย
แล้วเนี่ยมันลงลงมาได้เลย
กระดุ้งกระหลายร้อยเด้
ลงมาได้
เขาเขาทำบริกินหมดไปแล้ว มันเลิกกับกูเฮ็ดบ่เป็น
ฮอกปาก
อืมออกเลยยายเอ้ย
ก็คืองานเพิ่น
เจ้าบอกเอากระม่องยังไง สั่งซื้อเอา
ไปในแม่ประพลสวรรค์กูสิซื้อจากหน่วยชื่อบ่จัง
นี่นี่
ก็มอง
เจ้าก็สั่งเขาเจ้าก่อนไหม ไม่สั่งไปเอาเลย
สั่งไม่ได้เลย
ตั้งยังถ้ามันมีไฟก็เอารถว่ะ
มันบ่มีขนาดยามันบ่มีขนาดยาย
มันมีก็จะสั่งเอาเลย
อ่อนแม่ปลารดเนาะโอ้
อะไรเขาได้ตัวนี้
มันเด็กต้องใหญ่เนี่ย
น้อยน้อยน้อย น้อยบอกขนาดเขา
ปากกา
ตัวยางมาบริเก็บหอย
ลืมข้าว ปลาบ่ยาย
เป้นี่อันใหญ่ก็จับใส่ไป
โอ้ย
ไปซ้ำ
มันบ่เข้าดินก็ได้
ทันอยู่
ตก
คาไหม
หมดยาย
ฝั่ง
มันคาไหม
ตกฝั่ง
เก็บตะฝั่งยาย
อืม
ตกฝั่ง
เก็บปลารถ เก็บตะฝั่งรถเป็นปลารถบ่เป็น
เป็นเพราะว่าของปลาที่ออก เป็นน้ำนี่น้ำที่ออกนี่นะ
บอกของมา
เออ เจ้าก็บอกเอาแนวมีปิ้งงาปิ้งเงอมาใส่ยาย
โอเค เดี๋ยวมาที่ไหนที่ชักมัน
ไม่อยาก วายเอียนบอก
โอ
ปลา
เอีย้นให้นายาย
เอาได้ป่ะยาย
ที่ไปจับมันเนาะ
นี่แต่มันลื่นเนาะ
โอ้ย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 ไปเฉยเนาะเอาขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ละเอียดเลย
เลย
เอาว่ายายยายมาขอจับให้จับ
นี่
จับมาจับมาเรามา
จับจับขึ้นสูงๆเนี่ยจับ
เอียน
ตัวใหญ่เนี่ย
จับมา
จับมือ
ภาพนึ่งไปแล้ว เอาของกระมองมา
พ่อไป
กระมองมาเออ
ยายได้ฮอตปลาไหล ยายมันจะลงอยู่ยาย
ปานาลุงบุญเราจกออกมาปล่อยมันไปเฉย
ปลาไหลอันจ้าแบบไหม
เจ้าของว่าจะงูเฮ้ย ยกปลาออก แต่ขี้ตมอ่ะเอียนมันจะขี้ตมด้วย
อือขี้ตมลึก
อืม ฮะอืมไม่ต้อง
เออ
ขี้เหนียวใบตอง
ถ้าบ่มีไปต้องมันก็บ่อยู่ รถคือกัน
โอ้ ย อันนี้หันปลาอย่างว่าจนหัวซักงัดขึ้นนี่
ครับห้ามเมื่อไปโจ้
บ่มีเลยยาย
เก็บละหอยอยู่เลยปลาก็
บ่เก็บละหอย เอาถุงไปบ่เก็บฮอดหอยแบบนี้
ยายได้หัดเอียนเนาะคนลุกแล้ว ธรรมดานะความหมาย
เฮ้ย
โอ้โห
ของ
ปฏิ
ความหมายของยายมาธรรมดาได้หัดเอียน
ปฏิ เออเขาให้คนมันไปกินคนเดียวเอ้ย เอาเฮาเขาบ่กิน
ต้องบอกเอา โอ้ยแน่นอนขนาดยาย
ที่ดูดูจักตัว
มันบ่คือแย่งเด้
เออมันดูดน้ำเด้
อืม
มันมีจักตัว โอ้เลย
มื้ออื่นจะเอามันก็อย่ามันเถอะนักอ่ะ มันนัก เอาแย่งมาใครอยู่ดอก
เอาแล้วหลายใจตายแท้
เออเอาถือไว้
ปลาก่อน
เอาปลาก่อนนะปลาก่อน
มันมีเวลาเก็บมัน
พอแล้วเอาหอยก่อนหอยไปสองเอา
ถ้าออนหอยแต่ว่าหาบ่เอาอ่ะจ้ะ เห็นยาย
เฮ้ย
บ่เห็นมัน
เอาตัวนึง เอาหน่อยตัวนึง
กัดมือกัดมือกูแหม่
อ๋อเปิดปลา
ปลาปลารดพี่น้อง
เปิดปลารด ใหญ่ขนาด
พี่ ในกระมองสต๊อกกันในกระของสต๊อกก็มีพี่นะพี่น้องจ้ะ
ปื๊ด
พี่ปลารดยังหลายอยู่เด้อจ้ะพี่ ยังเจ็ดแปดตัวอยู่ในกระมองในของพี่พี่นะพี่น้องปลา ออนซอนบ่นี่เบิ่งปลารดนี่แหม ตัวนี่แหมเอ้ยพี่นะ ตัวบังใหญ่พี่ ออนซอนบ่ล่ะปลารดพูนะ โอ้ยปลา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  ปลาข้อจ้าพี่ หมานบ่นี่ ไม่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพราะว่าอย่างพี่น้องจ้าน้ำมันเลิกจ้ะพี่น้องจ้าลงยากปลาเฮา เฮ้ ออนซอนแต่ปลาลูกนั่นแหละปิ้งคือสิแซ่บนะพี่น้องเนาะเนื้อหลายหลายได้ปลานี่ พุ่นน่ะออนซอนได้นี่ พอได้อยากได้กินจ้ะมามื้อนี้จ้ะพากันมาสอนจ้าเอาล่ะจากคลิปนี้สาวต๊อกก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้ะ ฝากติดตามให้สาวต๊อกนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า